เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ Hermit หรือไพ่ฤาษีนะคะ ก็ถือว่าหน้าที่การงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดนะคะ คุณล้วนแต่ มีความชำนาญในด้านนั้นๆนะคะ รู้ลึกรู้จริงนะคะ ก็มีความสามารถในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือ รับราชการนะคะ รวมทั้งงานอิสระอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ ทำธุรกิจค้าขายนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่ได้เรียนรู้ ทุกๆเรื่องแล้วนะคะ มีความชำนาญแล้วก็มีความ เก่งนะคะ ในการบริหารจัดการงานของคุณได้นะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อย่างนี้นะคะ ถ้าคุณมีเรื่องติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ให้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะ ส่วนใหญ่การเงินการงานนะคะ มักจะได้จากความสามารถของคุณมากกว่านะคะ สำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะ ถือว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ในการเรียนนะคะ มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะ ไพ่ฤาษีนะคะ เป็นคนที่เรียนเก่งเรียนดีอยู่แล้วนะคะ คาดหวังที่จะจบการศึกษาแล้วเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ คุณก็อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เรียนได้ระดับสูงสุดเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ว่าจะไขว่คว้าแค่ไหนนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยคบหาใครอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดยเฉพาะในวัยเรียนอาจจะตั้งใจเรียนอย่างเดียวนะคะ ทำงานทำการแล้วค่อยคิดในเรื่องของความรักก็ถือว่าเป็นมีสติในการใช้ชีวิตนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่า คบหากันในแบบที่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ เหมือนส่วนหนึ่งในครอบครัวไปแล้วนะคะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาแต่มีความมั่นคงนะคะ หรือบางทีก็อาจจะคู่ทำงานไกลกันนะคะ บางคนอยู่คนละประเทศนะคะ อยู่คนละจังหวัดอย่างนี้นะคะ บางคนไปรับราชการไกลๆต่างจังหวัดนะคะ คู่ของเรานะคะ หรือบางคนอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นคนต่างชาติอย่างนี้นะคะ หรือตัวคุณนะคะ อาจจะแต่งงานแต่งการไปใช้ชีวิตครอบครัวที่ต่างประเทศอย่างนี้นะคะ สำหรับคนโสดที่คาดหวังที่จะเจอคู่นะคะ ก็ถือว่าคุณก็จะได้พบเจอคนต่างชาตินะคะ หรือเจอคนในโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นในออนไลน์ก็รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ ตอนนี้ก็ดูกันยากนิดนึงนะคะ แม่ขุนทองไม่ได้บอกว่า ในออนไลน์ไม่มีความจริงนะคะ เพียงแต่ร้อยละเก้าสิบนะคะ ก็ถือว่าก็เป็นอะไรที่น่าที่อันตรายนะคะ เราก็ต้องตรวจสอบดูดีๆนิดนึงนะคะ หรืออาจจะเป็นคน รับราชการนะคะ หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเราเยอะนะคะ มาเอ่อเหมือน มา แสดงความชัดเจนในการที่อยากคบหาเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็คบหาเป็นคนรู้จักเป็นพี่เป็นน้องนะคะ เป็นเพื่อนฝูงเป็นที่ปรึกษากันไปก่อนนะคะ ค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนทีหลังนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ก็ถือว่าคนวันอังคารนะคะ ไม่ว่าจะทำมาค้าขายทำธุรกิจอะไรหรือทำงานนะคะ ก็ถือว่าการงานของคุณก็มีความมั่นคงในตัวคุณอยู่แล้วนะคะ เวลามีปัญหาอุปสรรคคุณก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้นะคะ เพราะคุณก็เป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่ รู้ รู้ลึกในเรื่องงานของคุณอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการทำงานอาชีพอื่นๆนะคะ หรืองานประจำรวมทั้งทำธุรกิจค้าขายนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับ อุปโภคบริโภคนะคะ หรือสวยๆงามๆอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ สำหรับการเงินนะคะ ก็โชคลาภนะคะ ก็ถือว่าคุณคาดหวังที่จะมีโชคลาภนะคะ ตอนนี้ก็จะมีโชคลาภเข้ามาแล้วนะคะ สำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะ ช่วงนี้การเรียนก็เรื่อยๆนะคะ น้องๆอาจจะขี้เกียจช่วงนี้นะคะ มันเบื่อๆนิดนึงนะคะ ก็ให้แอคทีฟขึ้นนะคะผลการเรียนผลการสอบก็จะกระเตื้องขึ้นนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ บางคนมีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าความรักก็เข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ มีเรื่องอะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับคนที่งอนกันอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้โคจรกลับมาคบหากันเหมือนเดิมนะคะ หรือแฟนเก่ากลับมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคนที่ใช่นะคะ เจอคู่เรานะคะ คุณก็จะได้เจอบ้างแล้วนะคะ แต่อาจจะต้องคบหากันใช้เวลาคบหากันนิดนึงนะคะ รวมถึงอาจจะมีคนเก่าๆนะคะ เข้ามาทักทายนะคะ แสดงความชัดเจนในการปรับเนื้อปรับตัวนะคะ ที่จะเข้ามาคบหาคุณนะคะ แล้วแต่เจ้าชะตานะคะ ว่าจะเลือกไหมนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่สังฆราชหรือไพ่พระนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ หรือรวมทั้งมี มีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ไม่ว่าคุณจะติดขัดปัญหาอะไรหรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านก็จะบันดาลในสิ่งที่คุณปรารถนาให้อย่างนี้นะคะหรือบางคนทำงานทำการนะคะ ก็มีผู้อยากผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันในเรื่องของการงานนะคะ หรือเป็นคนที่มีความโชคดีนะคะ ไม่ค่อยมีเรื่องทุกข์เดือดร้อนเหมือนคนอื่นนะคะ ก็คือมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ตลอดไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือรวมทั้งคู่ของเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ลำบากนะคะ ถึงลำบากก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเข้ามาช่วยเหลือคุณตลอดนะคะ สำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จาก การที่คุณมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ หรือโชคลาภจากการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับการเรียนนะคะ ไพ่สังฆราชหรือไพ่พระนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะ เรียนได้ถึงระดับสูงสุดนะคะ มันอยู่ที่เจ้าชะตานะคะ ว่าไขว่คว้าไหมนะคะแม่ขุนทองดูแล้วเจ้าชะตาเป็นคนที่รักการเรียนอยู่แล้วนะคะ ถือว่าผลการเรียนผลการสอบหรือการเรียนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะ จบการศึกษานะคะหรือสอบชิงทุนไปเรียนต่อคุณสอบได้แน่นอนนะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะก็ถือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะคบหากันมายาวนานนะคะก็ เป็นส่วนหนึ่งซึ่งของซึ่งกันและกันไปแล้วนะคะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้วนะคะก็ถือว่า มีความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะหรือเป็นคนที่ความรักมั่นคงนะคะเหมือนอาจจะคบหากันตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงปัจจุบันนี้นะคะยังไงก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานในอนาคตเร็วๆนี้นะคะหรือบางคนคบหากันยาวนานนะคะจนเป็นคนในครอบครัวไปนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะคุณเจอแน่นอนนะคะแล้วเขาก็เป็นคนดีนะคะมีความชัดเจนในการคบหานะคะอาจจะผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้เรารู้จักนะคะหรือโชคชะตาบุพเพสันนิวาสนะคะ ให้เราได้มาเจอกันนะคะแล้วก็มีความมั่นคงในความรักจนถึง ขั้นแต่งงานแต่งการได้เลยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ The Fool นะคะก็ถือว่า ช่วงนี้นะคะไพ่ท่านก็บอกให้เราท่องเที่ยวพักผ่อนบ้างนะคะมีอาจจะไปสวดมนต์ไหว้พระนะคะไปไหว้พระทำบุญอะไรต่างๆหรือท่องเที่ยวระยะใกล้ๆนะคะให้จิตใจเบิกบานนะคะแล้วการงานธุรกิจอะไรต่างๆไม่ไม่ว่างานประจำหรือธุรกิจนะคะของคุณนะคะก็จะมีอะไรที่ดีเข้ามานะคะอาจจะต้องมีการเดินทางไปพบปะลูกค้าอย่างนี้นะคะเพื่อความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะอาจไปเยี่ยมเยียนลูกค้านะคะไปหาลูกค้าเพิ่มในระยะใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้นะคะการเดินทางมันไปได้ไม่ได้เป็นเดินทางไกลนะคะไปเดินทางเหมือนเพื่อความบันเทิงแล้วจะมีโชคลาภอย่างนี้นะคะโชคลาภก็ได้จากการเดินทางนะคะโชคลาภการเงินนะคะ เหมือนธุรกิจการค้าก็จะเหมือนลักษณะว่าลูกคงลูกค้าเหมือนเราซื้อใจลูกค้านะคะไปเยี่ยมเยียนไปถามสารทุกข์สุขดิบอย่างนี้ก็ได้นะคะการงานนะคะ สำหรับการเรียนนะคะช่วงนี้น้องๆอาจจะหลั่นล้าไปนิดนึงนะคะให้ใส่ใจในเรื่องของการเรียนมากขึ้นนะคะแล้วผลการเรียนผลการสอบก็จะดีนะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้อาจจะเอ่อเราอาจจะคบคนที่หลั่นล้าอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปคาดหวังกับความรักของเขานะคะขึ้นขึ้นลงลงนะคะเอ่อเขาเป็นคนไปได้ไปเรื่อยๆนะคะเป็นคนหลั่นล้าหรือตัวเราเองก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้อย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าคาดหวังที่จะเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันยังไม่ใช่นะคะก็ยังต้องคบหากันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคบหากันอยู่แล้วนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ไม่ได้มีอะไรนะคะแฟนของเราหรือคู่ของเราอาจจะเป็นคนสนุกสนานอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะ เช่นว่าโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ โยกย้ายสถานประกอบการนะคะ เปลี่ยนอาชีพใหม่อย่างนี้นะคะ หรือบางคน ทำงานประจำก็อาจจะตัดสินใจออกจากงานประจำนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนไปทำงานที่อื่น หรือทำธุรกิจส่วนตัวของเราเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะเปลี่ยนแนวอาชีพเลยนะคะ จากขายเสื้อผ้าไปขายก๋วยเตี๋ยวของกินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเปลี่ยนแนวธุรกิจ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทางที่ดีขึ้นนะคะ พอเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ มีแนวทาง มีเงินมีทองมากขึ้นอย่างนี้นะคะ ถามเรื่องการเงินโชคลาภนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ จะเริ่มมีโชคมีลาภมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่มีโชคลาภมานานนะคะ สำหรับการเรียนนะคะ บางคนก็ใกล้จบการศึกษานะคะ อาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หรือบางคนก็อาจโยกย้ายสถานที่เรียนนะคะ อาจจะซิ่วอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวเองนะคะ ตั้งใจเรียนมากขึ้นนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ออกมายอดเยี่ยมอย่างนี้นะคะ สำหรับความรักนะคะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคกันนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ อาจจะเลิกลากันไปนะคะ หรือจบกันด้วยดีหรือไม่ดีอะไรต่างๆนะคะ ก็บางคนก็พอที่จะง้องอนกันได้นะคะ ก็จะได้กลับมาคบหากันเหมือนเดิมนะคะ หรือบางคนก็อาจจะจะต้องถอยออกมาก่อนดูท่าทีก่อนนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ มีโอกาสที่จะได้หวนกลับมาคุยหรือคบหากันอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะ ถ้าร้ายแรงมันก็ต้องต่างคนต่างถอยอย่างนี้นะคะ สำหรับคนโสดคาดหวังที่จะเจอคู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจบ้างแล้วนะคะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเจอแล้วใช่เลยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาคบหากันนิดนึงนะคะ ใช้เวลาเรียนรู้กันพอสมควรนะคะ บางคนก็ต้องเรียนรู้นิสัยใจคอเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปก่อนอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่เดชาลอตนะคะ นักรบควบม้าศึกนะคะ คนวันเสาร์ก็ถือว่าเป็นคนที่สู้ชีวิตพอสมควรนะคะ ถ้าเหงื่อไม่ตกเงินไม่ได้นะคะ ก็ถือว่าต่อสู้ฟันฝ่ามานะคะ ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพึ่งใครนะคะ พึ่งตัวเองตลอดนะคะ ก็เป็นคนเก่งพอสมควรนะคะ แมวเก้าชีวิตนะคะ ฆ่าไม่ตายอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะ ก็ถือว่าปัญหาอุปสรรคทุกอย่างคุณสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ รวมทั้งการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากความสามารถของคุณนะคะ โชคลาภหรือเงินทองมันไม่ได้ตกมาจากสวรรค์แบบง่ายๆนะคะ ตัวคุณนะคะ เหงื่อไม่ตกไม่ได้เงินอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต่อสู้มาแล้วก็ต่อสู้ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้น การต่อสู้ของคุณแม่ขุนทองจะบอกเลยนะคะมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะคะคุณสามารถที่จะร่ำรวยจากความสามารถของคุณเองด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะช่วงนี้การเรียนหนักพอสมควรนะคะบางคนจะจบการศึกษาก็ต้องใช้เวลาในการทำวิจัยหรือแก้ไขวิจัยสักรอบสองรอบถึงจะจบการศึกษานะคะมันก็หนักเหนื่อยพอสมควรนะคะพอน้องๆมุ่งมั่นตั้งใจปรับตัวนะคะทุกๆอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะยังไงก็จบสมหวังแน่นอนนะคะผลการเรียนผลการสอบก็จะกระเตื้องขึ้นนะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะคุณก็เป็นคนบ้างานนิดนึงนะคะอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะหรือบางทีคู่ของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะต่างชาติต่างภาษาอาจจะอยู่ห่างไกลกันนิดนึงนะคะหรือบางคนก็อาจจะทำงาน ห่างไกลกันนะคะอยู่คนละจังหวัดหรืออยู่คนละประเทศอย่างนี้นะคะก็ถือว่าไม่ค่อยได้เจอกันอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะพูดคุยกันในโทรศัพท์นะคะเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วสมัยนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะแต่อาจจะทำงานเหนื่อยนิดนึงนะคะอาจจะ ใช้อารมณ์บ้างเวลาคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปใช้อารมณ์นะคะพูดกันดีๆนานๆจะได้เจอกันนะคะหรือเราอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการงานนะคะอาจจะพูดจาไม่ดีอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพูดจากันให้ดีๆนิดนึงนะคะสำหรับคนโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่นะคะตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคะอาจจะมีคนต่างชาตินะคะหรือคนในเครื่องแบบมาให้คุณได้เลือกนะคะก็ต้องดูกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปก่อนนะคะยังไม่ใช่ในตอนนี้นะคะอาจจะพัฒนาในอนาคตหลังจากที่เราได้เรียนรู้รู้จักกันมาก่อนแหละรู้จักกันมาระยะหนึ่งแล้วอย่างนี้นะคะให้ได้ไว้อกไว้ใจกันมากขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่กงล้อแห่งโชคนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะในวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์ก็ถือว่าเป็น โชคดีนะคะจะมีโชคลาภเข้ามาในเรื่องของการเงินการงานนะคะการเงินอาจจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงนะคะเงินฟุกๆนะคะเงินทรัพย์สินมรดกหรือเงินเป็นในหน้าค้าสังหาริมทรัพย์อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับการงานนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรืออาจจะได้ตำแหน่งมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนค้าขายก็ได้กำไรดีนะคะมีคู่ค้าคู่สัญญาที่มั่นคงนะคะมีคนมา สั่งออเดอร์เราเยอะๆอย่างนี้นะคะสำหรับคนทำธุรกิจค้าขายหรืองานบริการต่างๆนะคะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเราเยอะแยะนะคะเงินทองก็ไหลมาเทมานะคะได้กำไรจากการทำมาค้าขายหรือธุรกิจของเรานะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะช่วงนี้ผลการเรียนผลการสอบก็ถือว่าออกมายอดเยี่ยมนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะสำหรับความรักนะคะถือว่าความรักก็ ราบรื่นดีนะคะคนรักก็ดูแลเอาใจใส่กันดีเข้าอกเข้าใจกันนะคะสำหรับคนที่งอนกันก็ดีกันแล้วอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่คุณก็จะมี คนที่ตรงสเปคคุณนะคะเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณได้เลือกนะคะก็ถือว่าคุณจะอาจจะ หัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะมีใครเข้ามาให้คุณได้ถูกอกถูกใจนะคะได้พูดคุยเข้าอกเข้าใจกันแนวทางเดียวกันอย่างนี้นะคะก็ค่อยๆดูกันไปนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะมีปัญหาก็ปรึกษาหารือกันได้นะคะ ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวนะคะไม่ต้องเกรงใจด้วยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแม่ขุนทองจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีในทุกเรื่องนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ